สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้พามาดูนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพม่านะครับ ลองทำพม่า เล่นดูนะครับ ลองทำพม่าเล่นดูนะครับ ตัวนี้เป็นพม่านะครับ ตัวนี้3ไฟนะครับ3ไฟตอนหนุ่มนะครับ3ไฟตอนหนุ่ม อันนี้ผมแบ่งมานะครับ ผมแบ่งมาทำนะครับ3ไฟตอนหนุ่มนะครับ เป็นพม่าพยายามตีเชิงนะครับ ชนะเชิง ทั้ง3ตัวนะครับ ทั้ง3ไฟเลย ลองเอามาทำดูนะครับ พี่ๆ นะครับ ใครมีคำแนะนำดีๆนะครับ บอกได้นะครับ ว่าพม่าผมควร ต่อเติมเล่นสายไหนดีนะครับ อันนี้เป็นพม่าสายตาครับ อันนี้ตัวนี้สายตานำเข้ามานะครับ ชนะ3ไฟนะครับ ตอนหนุ่มนะครับ พอถ่ายมาก้อยหักนะครับ ถ่ายมาก้อยหัก ตัวนี้จะเป็นพม่า ล่อนะครับ ม้าล่อนะครับ ม้าล่อ ตีเชิงได้ ตีพม่าได้นะครับ ตีเชิง ตัวนี้ชนะเชิงทั้ง3ไฟเลยนะครับ ก็ผมเลยเอาลองมาทำดูนะครับ ก็ ฝากติดตามพม่า ผมด้วยนะครับ ตัวนี้แผลดีครับพี่แผลดีจริงๆ ถ้าผมเล่นเชิงแล้วชอบพม่านี่ ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับ เห็นพี่ๆถามนะครับว่า อยากได้พม่านะครับ ผมก็ อยากทำไว้เล่นนะครับ อยากทำไว้เล่นลองดูนะครับ อยากทำไว้เล่น เป็นกลัวๆคนนะครับ ตัวนี้แทงดีครับ ตัวนี้แทงดี แทงดีเป็น มาวิ่งวิ่งวิ่ง กลับมาตี แผลดีครับ แผลดีตัวนี้แผลดีมาก กระดูกโครงสร้างใหญ่บึกเลยครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ ก็ ทำก่อนนะครับผม ก็ คือพ่อเนี่ยดีแน่นอนนะครับผม พ่อตัวนี้ดีนะครับ ก็มารอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ลองดูเซียน ไม่ใช่เซียน <laughs> หมายถึง คนเล่นเชิงนะครับ ตลอดชีวิตนะครับ ตลอดชีวิตนะครับ เล่นเชิงมาตั้งแต่เด็กนะครับ มาลองจับพม่าดูนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สีเยียสวยครับ สวยมากนะครับ เยียสวยนะครับ นี่คือพม่ากุดโง้งครับ นี่คือพม่ากุดโง้ง รอ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รอปีหน้าครับ รอปีหน้าอย่างเดียวเลยนะครับผม รอปีหน้าก็ ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะออกมายังไงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งลองทำพม่านะครับ แต่ตัวเนี้ยแผลดีนะครับผม ตัวนี้แผลดีผมตามเล่นทั้ง3ไฟเลยนะครับ เป็นไก่พักพวกครับ เป็นไก่พักพวกนะครับ ขอแบ่งพักพวกมาทำนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ตอนหนุ่มเนี่ยก็คือชนะเชิงล้วนๆเลย3ไฟนะครับ ถ่ายมาก้อยหักนะครับผม ถ่ายมาก้อยหักนะครับ เตะเป้าเตะอะไรก้อยหักก็เลย ไม่เลี้ยงดีกว่านะครับ พรรคพวกบอกเอาไปลองทำดูนะครับ ก็ขอบคุณพรรคพวกด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมพม่าตัวนี้นะครับ ถ้าผมเล่นพม่าผมมั่นใจว่ามันดีครับ ขอบคุณครับ